ทำไมถึงอยากจะเดินอ้อมไปมา ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนในเมื่อมีแผนที่บอกเส้นทางอยู่แล้ว
แผนที่ไม่ใช่การคาดหรือเดาหรือรู้สึก หรือประมาณไม่ใช่แค่สัญชาตญาณไม่แน่นอน
ใช่แต่
แผนที่คือสิ่งที่เชื่อถือได้ไม่เปลี่ยนแปลงถูกต้องแสดงละเอียดอ่อน ที่ใช้บอก ตำแหน่งที่เราอยู่ อย่าไปฟังหูเธอหรือจมูกหรือตา หากว่าเชื่อก็คงถูกว่าไม่ไหว นี่คือคำที่เธอต้องจำให้ได้คำที่พิมพ์เอาไว้เป็นจริงแน่นอน
ใช่แต่ระบิด
อย่าไปเชื่อกระเพาะ หางหรือเท้า <laughs> มีแต่ความว่างเปล่าแสนไม่เอาไหน และนี่คือความจริงฉันต้องเล่าไป สิ่งที่แสนยิ่งใหญ่มาจากปากกา บอกไว้ว่าไง ก็ต้องเชื่อมัน คงเป็นอย่างนั้น <laughs> ใช่เลยนะ ความคิดยังไม่แน่นอนจนกระทั่งพิมพ์ออกมาอย่างที่มันว่า <laughs> ก็อย่างนั้น
ใช่แต่ฉันว่านะ
อย่าไปเชื่อเจ้าก้อนระหว่างใบหู มันสมองก็รู้อยู่เปลืองเวลา ของฉันเองไม่เคยใช้เลยสักครา ต้องบนหน้ากระดาษสิล้วนเรื่องจริง บอกไว้ว่าไง
แต่
ก็ต้องเชื่อมัน คงเป็นอย่างนั้น ใช่เลยนะ ความคิดยังไม่แน่นอนจนกระทั่งพิมพ์ออกมา อย่าไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าข้องใจ
โอ้แย่จัง
หรือไปที่ใดแล้วไม่พกพา โชคดีที่เอามาด้วย มันยังช่วยให้มั่นใจทุกเวลา เชื่อมันเถิดนะ จริงแน่นอน